JAS ได้รับสิทธิ์ถ่ายทอดสดฟุตบอลพรีเมียร์ลีกและเอมิเรตส์ เอฟ เอ คัพในไทย ลาว และกัมพูชาเป็นเวลา หก ฤดูกาล จับมือ MONO ถ่ายทอดสดผ่าน Monomax เริ่มฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า และ สองพันยี่สิบหก ในวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราคาแพ็กเกจเริ่มต้น สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน พิเศษสำหรับลูกค้า AIS เริ่มต้น หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน รับชมได้ทั้งสดและย้อนหลัง พร้อมกิจกรรมพิเศษและพันธมิตรอีกมากมาย
ก็
โอเค
เรื่อง
ช่องทางสมัคร
กี่ปีอะไร
กี่เดือน
เออไม่รู้
เหมาไปเลยหกซีซั่น โอเค
ชอบตรงไม่รู้เนี่ย
กูไม่รู้สักอย่างอะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เอามาเข้ามาชิดเข้ามา เข้ามาเข้ามา เฮ้ยไม่เอากูไม่อาย
อ่ะซ้อนได้เลยค่ะ
กูเลือดข้น
ค่ะ ค่ะ ก็วันนี้ก่อนอื่นก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนนะคะ ทุกคนแล้วก็ทุกสำนักเลย ก็งานงานวันนี้ก็ต้องบอกว่า เตรียมเตรียมการเพื่อจะให้ทุกคนได้พบกับการเปิดตัวแพ็กเกจของเรานะคะ ก็คิดว่าคงประทับใจกับ กลุ่มแฟนบอลที่รออยู่ว่าจะได้ราคาที่เท่าไหร่นะคะ ก็คิดว่าทุกคนน่าจะประทับใจนะคะ แล้วก็คงไม่คงไม่ผิดหวัง แล้วก็อยากให้สมัครแล้วก็เข้ามาใช้มาดูเยอะๆ บอกได้เลยว่าคุ้มแน่นอนนะคะสำหรับแพ็กเกจของเราวันนี้ก็ขอย้ำอีกครั้ง แพ็กเกจเริ่มต้นก็คือ สองเก้าเก้า สำหรับ สองเก้าเก้า เป็นแพ็ครายเดือนนะคะ ซึ่งตรงนี้ไม่ว่าจะใช้ network ไหนก็สมัครแพ็คนี้ได้เลย ง่ายๆเข้า store ดาวน์โหลด หรือจะเข้าผ่านหน้าเว็บไซต์ก็ซื้อได้หมด อันนี้จะใช้เน็ตแบบไหนก็สมัครได้เลยกับแพ็กเกจนี้นะคะ และสำหรับคนที่คิดว่าอยู่กันยาวๆ แล้วคุ้มไปเลยก็คือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อันเนี้ยอยากให้มีติดไว้เลย เพราะว่าบอกได้เลยว่าคุ้มที่สุดจริงๆ ไม่ว่าจะกีฬาไม่ว่าจะหนังซีรีส์และแถมทีมผลิต original ของเราก็อยู่ทางนี้ ฉะนั้นรับประกันคุณภาพของคอนเทนต์แน่นอนนะคะ ยังไงคุ้มคุ้มเกินคุ้มแน่ และถ้าสำหรับคนที่เป็น AIS เองก็ฝากเลยนะคะว่ายิ่งคุ้มกว่าเดิม เพราะว่าลูกค้า AIS จะจ่ายเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน แพ็คปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หารต่อต่อเดือนเหลือแค่ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทเองนะคะ ยังไงก็ฝากอยากให้ทุกคนเข้าเข้ามาซื้อแพ็กเกจกันเยอะๆ แล้วก็บอกได้เลยว่าคุ้มแน่นอน แล้วปิดท้ายเดี๋ยวจะมีบอลไทยลีกมาให้อีก ฉะนั้นที่สุดของความคุ้มแล้ว แล้วก็อยากให้สนับสนุนแล้วก็ ใช้งานตรงนี้เยอะๆนะคะ แล้วก็เนี่ยแรงงานการผลิตของเราคอนเทนต์คนไทยอีกเยอะที่ที่รอจะป้อนมาที่ตรงนี้นะคะก็ฝากด้วย
แรงงานแรงแรงงาน
<laughs> พลังพลังงานแล้วก็ทุกคน
อ๋อ นี่
วันที่หนึ่งพฤษภา
<laughs> ช่วยกัน
แรงงาน
ก็หยุดนะ
ช่วยกันพลังเนี่ยคนบันเทิงอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็ยังไงอันนี้ฝากด้วยสำหรับแพ็กเกจที่เปิดตัวในวันนี้นะคะ หวังว่าจะ ทำให้ทุกคนประทับใจแล้วก็เข้ามาซื้อแพ็กเกจกันเยอะๆค่ะใช่จริงๆก็ต้องต้องบอกว่าจริงๆงานนี้คือเชื่อว่าคนไทยคุ้มแน่นอนค่ะแล้วก็ยังไม่เคยเห็นแพ็กเกจที่คุ้มค่าที่นี้กับกับหลายๆประเทศด้วยถือว่าบางประเทศก็ยังต้องซื้อแค่เฉพาะแพ็กเกจคอนเทนต์กีฬาแต่ของไทยเนี่ยบอกได้เลยว่าผู้บริหารแล้วก็ทีมบริหารเองมองว่าเราต้องการให้คนไทยได้เข้าถึงจริงๆฉะนั้นเอามาเสิร์ฟให้ถึงมือแล้วก็อยากให้ทุกคนเข้ามาใช้แล้วก็เข้ามาซื้อกันเยอะๆนะคะฝากด้วยค่ะสำหรับแพ็กเกจ Monomax Standard นะคะ
ใคร
พี่ออฟฝากด้วยค่ะช่วยขายหน่อย
ก็ก็ใครที่ดูเถื่อนก็เลิกเลิกดูเลยนะครับ
ร้อยเก้าเก้าเอง
ร้อยเก้าสิบเก้าเองนะ
ใช่ถูกมากฮะ
เออ ดูบอลไม่บาปดีกว่า
ครบ
<laughs>
นะครับ
ครับ
หนังซีรีส์ก็มีให้ดู
เออ
ครับ
ดู
ที่เออคุ้มแล้วค่ะ
ดาราก็
เนี่ยคุณภาพขนาดนี้
หน้าตาก็ งั้นงั้น
เฮ้ย
ไม่ใช่
หน้าตาดีดิ
รอ
หน้าตาแต่ละคนก็งั้นงั้น
ไม่ดีหน้าตาดี ครับดูแมนยูกันเยอะๆนะครับ
เอออุ้ยอุ้ยอุ้ย
แต่ ขิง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 
ว่า เดี๋ยว เดี๋ยวหมู่เขาไม่พอใจ
ช่างเขาเขาแชมป์ช่างเขา เราไม่น่าพูดอ่ะ
มึงไม่ได้พูดมึงพูดทำไม
พี่ออฟพี่ออฟแฟนบอลฝากหน่อย
ก็ ผมผมว่าปีนี้ก็ สำหรับทีมแต่ละทีมก็ก็แล้วแต่ สำหรับทีมของผมก็ต้องเกียรติเกียรติกายขึ้น
ทีมของผม
ครับ
นะครับจาก จาก
อันดับ
เอ้ย
ผมโทรให้เขาเปลี่ยน ผมโทรไปให้เขาเปลี่ยนโกแล้ว
เอ้ย
เรียบร้อย
ผีผีทั้งนั้นครับ
ค่ะ
เงียบกริบ
อ่ะฝั่งนี้สู้ไหมฝั่งนี้สู้ไหม
แต่ละคนเนี่ยเงียบกริบ
เงียบกริบ
อะไรนะฮะ
ถูกใจไหมคะ
โอ้ย
ราคาวันนี้
โอ้ถูกใจมาก
ก็บอกแล้วว่า
ถูกใจไหมคะ
จริงๆถูกใจมาก
มันถูกมาก ผมก็ไม่รู้ว่าราคาเก่าเท่าไหร่นะแต่เขาบอกว่าราคาใหม่ถูกมาก
ๆคุ้มด้วย
นะครับ
มีบอลไทยด้วยฮะ
ก็
ที่สำคัญไปดูที่ไหน
บอลไทยก็ม
เชียร์ใ
ี
ก็ได้
ช่เชียร์บอลไทยด้วย
ขอมีแอปพลิเคชัน
ใช
เยี่ยม
่
ใช้
ครับก็จริงๆจริงๆผมก็ดูบอลตลอดนะครับอย่างแพ็กเกจเนี้ยแบบมันดีมากๆเพราะว่าทุกคนในประเทศจะได้ดูแบบในราคาที่แบบดีแบบอย่างมีคุณภาพและสำคัญคือนอกจากพรีเมียร์ลีกแล้ว
ที่จับ
เอฟ เอ คัพแล้วนะครับยังได้ดูไทยลีกอีกซึ่งจริงๆผมก็มีทีม ผมเด็กท่าเรือคลองเตยอ่าผมก็ต้อง
อ๋อ โอเค
อ๋อ
เชียร์ด้วย
โอเค
นะครับอะไรที่มันแบบอะไรที่มันดีกว่าแมนยูนิดหน่อยเราก็ควรจะต้องพูดนะครับ
อ่า
มาร์ติเนสมาร์ติเนสอยากมามาร์ติเนสอยากมา
โอ้ย
เอาฝากฝากฝากมีสมุค่ะเออพี่อู๋ด้วย
พี่โอนะพี่โอมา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 
ครับก็ พูดถึงความสะดวกสบายในการรับชมอะครับ ก็แค่โหลดแอปพลิเคชันนะครับของ Monomax นะครับ ก็สามารถดูที่ไหนก็ได้ แล้วก็ยังมี device อื่นๆนะครับสำหรับใครสะดวกแบบไหนก็เลือกใช้แบบนั้นนะครับ
ใช่
ราคาถูกมากๆครับผม
เชียร์ทีมไหนคะเชียร์ทีมไหน
แมนยูครับ
<laughs>
เสียงดังๆหน่อยครับ
เสียงดังฟังชัด <laughs> ท่านอื่นเหรอคะ
เสียงดังครับ อ่ะพี่เคน
ว่าไงนะ
เหมือนกับ
เชียร์ทีมไหนคะเชียร์ทีมไหนคะฝากหน่อยฝากหน่อย
แมนยูครับ ก็ สู้ๆครับ พวกเราอะไรนะเจ็ดศูนย์ฮะ
เขาเขาหรือเราสู้
พูดอะไรเจ็ดศูนย์ไม่ใช่
เขาหรือเราให้สู้อ่ะ
เราเราก็ผมว่าก็ก็ก็ยังก็ยังเชียร์นะแล้วก็คิดว่าเราก็มีหวังนิดๆ
เชียร์สิ ตัวตัวจริงอยู่แล้ว
ใช่ใช่
ปีนี้ อันดับขึ้นแน่นอน
สิบสี่
เฮ้ย
ขึ้นมาหนึ่งอันดับ
เฮ้ย มันต้องมากกว่านั้นสิ
อ๋อ ปีนี้ขอเป็น top four แล้วกันนะครับ
เออโอเค
เออ
ลูกค้าคุ้มไหม
เอาไอ้โหยมา
คุ้มมากครับก็เดี๋ยวนี้
สมัครหรือยัง
สมัครอยู่แล้วครับ
โอเค
นี
ดูซีรีส์ดูซี่รีส์
ดูซีรีส์ตัวเองด้วย
เออ
ครับผมก็คุ้มมากๆครับ ก็เดี๋ยวนี้คนก็ต้องการอะไรที่มีคุณภาพแล้วก็ราคาที่ดีๆ แบบนี้อย่างเงี้ยก็สุดยอดเลยครับ
ฝากซีรีส์หน่อย
ก็ฝากซีรีส์ของพวกเราด้วยครับ
พอพอพอหมดหมดแล้วหมดแล้ว
ครับผม เป็นใช้คำว่าเป็นความภูมิใจของคนไทยแล้วกันนะฮะที่
อ๋อเหรอ
เอ่อได้สิทธิ์เอ่อรอบนี้มาและในราคาถูกที่เข้าถึงทุกทุกทุกคนในประเทศนะฮะผมผมเองผมฟังราคาแล้วผมยังตกใจเลยนะฮะเดือนละ
เชียร์
สองร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เชียร์ทีมไหน
เอ เอส หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท
เชียร์ทีมอะไร
นะเชียร์ทีมอะไร
เมื่อก่อน
เมื่อก่อนเชียร์แมนยู
เมื่อ
เฮ้ย
แล้ว
อ่ะ
เมื่อก่อนใช้คำว่าเมื่อก่อนนะ
ก็ แล้วก็พอดีเมื่อก่อนเมื่อก่อนเชียร์แมนยู
แล้วตอนนี้
แล้วตอนเนี้ย
แต่
ก็
ไม่ได้ดูนานก็เลยผู้บริหารผู้บริหารโมโนเชียร์ลิเวอร์พูล ผมก็
เฮ้ย
แล้วก็
มันเปลี่ยนกันได้ด้วยเหรอวะ
ผมก็ พี่พี่เต๋าครับ
ก็อะไร ก็อะไร
ครับ
ตั้งแต่มีเมียเปลี่ยนไปไหมฮะ
เมียไม่เคยเปลี่ยนครับ
เมียไม่แต่เรา
เราก็ไม่เปลี่ยนครับ
ผมแมนยูแมนยูครับ
เราเปลี่ยน แมนยูครับ
เมื่อเมื่อก่อนนะครับ
เมื่อก่อนแล้วตอนนี้ครับผู้บริหารเชียร์
ลิ ลิเวอร์พูลครับ
เลวนะเราอ่ะ
ขอบคุณมากครับ
อ่ะ อ่ะฝากฝากผู้ประกาศ
อะไรของมึง
ครับก็ก็
อะไรของมึง
ฝากทุกคนด้วยนะฮะโมโนแม็กซ์ของเราอย่างที่อย่างที่เห็นราคาก็คือ สองร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะก็ฝากติดตามคอนเทนต์เยอะแยะมากมายเลยครับ ก็ฟุตบอลก็ติดตามกันได้หลายลีกนะฮะ แล้วก็ตอนนี้วันนี้เหมือนกันก็สามารถชมได้แล้วก็คือสโมสรโลกนะครับฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพนะฮะก็ก็ติดตามกัน
ครับเวิร์ครับ คืนนี้แมตช์แรกคืนนี้แมตช์
ใช่คืนนี้
เชียร์ทีมอะไรอ่ะ